คุณกำลังฟัง PODCAST Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจ
ชาวโลกกำลังเมากับปัญหาของโลกนี้ แต่ขอให้เราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 18 และอย่าเมาเหล้าองุ่น ซึ่งจะทำให้เสียคน แต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณ พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 18 เป็นคำเตือนและคำแนะนำที่สำคัญจากท่านเปาโลถึงผู้เชื่อ ให้หลีกเลี่ยงการเมาด้วยสิ่งของของโลก เช่นเหล้าองุ่น ซึ่งนำไปสู่การเสียสติและความผิดพลาด แต่มุ่งเน้นไปที่การถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความหมายและการประยุกต์ใช้ 1. อย่าเมาเหล้าองุ่น การเมาสุราเป็นสัญลักษณ์ของการปล่อยตัวตามตัณหาของโลก และหลับไหลไปกับปัญหาความทุกข์ยากลำบาก ซึ่งนำไปสู่การทำลายตนเองและความสัมพันธ์กับพระเจ้า ในบริบทปัจจุบันคือ สิ่งใดก็ตามที่ทำให้เราหลงไหลจนขาดสันติสุขและละเลยชีวิตฝ่ายวิญญาณ 2. จงประกอบด้วยพระวิญญาณ การถูกเติมเต็มด้วยพระวิญญาณ คือการยอมให้พระเจ้าทำงานในชีวิตทุกด้าน ซึ่งจะนำไปสู่ความชื่นชมยินดี สันติสุข และการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้า สิ่งนี้แสดงออกผ่านการนมัสการ การเชื่อฟังพระเจ้า และการรับใช้ผู้อื่น ดูในเอเฟซัส บทที่ 5 ข้อที่ 19 ถึง 21 คำท้าทายสำหรับเรา คือการตรวจสอบชีวิต มีอะไรที่กำลังทำให้เราเมาจนละเลยการแสวงหาพระเจ้า เปิดใจให้พระวิญญาณ เราต้องการการเติมเต็มทุกวัน โดยผ่านการอธิษฐาน ศึกษาพระคำ และความนบนอบถ่อมตน เพราะว่าพระวิญญาณซึ่งพระเจ้าทรงประทานให้เรานั้น ไม่ทำให้เรากลัว แต่ทรงให้เรามีกำลัง ความรัก และการควบคุมตนเองได้ 2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 7 วันนี้ขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยความสุขที่มาจากพระเจ้า แทนที่จะแสวงหาความพึงพอใจชั่วคราวจากโลกนี้ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรแก่ท่าน บทความโดยอาจารย์สมหมาย คริสตจักรสตูล
อ่านโดยลัคนาบุญบุตร